สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาพบกับคุณครูบุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ใช่ไหมคะอ่าก็มาพบกับคุณครูบุ้งกับการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูบุ้งมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับกิจกรรมครูบุ้งมีการบริหารกล้ามเนื้อมือมาฝากเด็กๆด้วยวันนี้ เด็กๆทำตามคุณครูบุ้งนะคะ อ่ะชูมือขึ้นมาหนึ่งข้างทำเป็นปลาว่ายนะคะแบบนี้ อ่าเด็กๆทำตามครูบุ้งนะคะ ปลาห้าตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ เจ้าปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับ เหลือกี่ตัวคะเด็กๆอ่าเก่งมากเลยเหลือสี่ตัวปลาสี่ตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ เจ้าปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับเหลือกี่ตัวคะ เหลือสามตัว ปลาสามตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ เจ้าปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับ เหลือกี่ตัวคะเด็กๆเหลือสองตัวเก่งมาก ปลาสองตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่เจ้าปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับ เหลือกี่ตัวคะเด็กๆเหลือหนึ่งตัวเก่งมากเลยค่ะปลาหนึ่งตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่เจ้าปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับเหลือกี่ตัวคะหมดแล้วใช่ไหมคะแล้วเจ้าฉลามก็ว่ายน้ำหายไป เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้หน่วยที่ยี่สิบสองเรื่องสีสันอันสดใส โอ้สีอะไรนะ เรื่อง สายรุ้งเจ็ดสี เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าสายรุ้งมีทั้งหมดกี่สีถ้าอยากรู้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยจ้า สีแรกสีอะไรนะเด็กๆสีอะไรคะสีม่วงเด็กๆพูดตามครูบุ้งนะคะสีม่วงภาษาอังกฤษอ่านว่า purple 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 แปลว่าสีอะไรคะสีม่วงต่อไปสีสายรุ้งสีที่สองสีอะไรนะ สีคราม สีครามภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ indigo indigo แปลว่าสีอะไรคะสีครามนั่นเองต่อไปสีที่สามสีอะไรคะเด็กๆสีน้ำเงินสีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ blue blue ต่อไปสีที่สี่สีอะไรคะเด็กๆสีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ green green ต่อไป สีที่ห้า สีอะไรนะ สีเหลืองนั่นเอง สีเหลืองภาษาอังกฤษใครตอบได้บ้างเอ่ย yellow yellow เด็กๆเก่งมากเลย ต่อไปสีที่หก สีอะไรคะ ใครรู้บ้าง เก่งมาก สีส้มนั่นเอง ภาษาอังกฤษ orange orange เก่งมากค่ะ สีสุดท้ายเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเป็นสีอะไร อ่า สีแดงนั่นเอง สีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ red red สีอะไรคะ สีแดง ครบเจ็ดสีหรือยังคะเด็กๆ อ่า ครบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบ ว่าสีสายรุ้งทั้งหมด มีกี่สีคะเด็กๆ ตอบให้ครูบุ้งชื่นใจหน่อยค่ะ กี่สีนะ มีเจ็ดสีเก่งมาก มีสีอะไรบ้างคะ สีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดง เด็กๆเก่งมาก ทั้งหมดมีกี่สีคะ เจ็ดสี อ่าสำหรับวันนี้ครูบุ้งก็มีสีสายรุ้งทั้งเจ็ดสีมาสอนเด็กๆนะคะ แต่ก่อนจากกันครูบุ้งมีใบงานหนึ่งใบมาให้เด็กๆทำก็คือ ให้เด็กๆระบายสีสายรุ้งทั้งเจ็ดสีให้สวยๆนะคะ มาส่งครูบุ้ง คนไหนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งกลับมาให้ครูบุ้งดูด้วยนะคะสำหรับช่วงเช้า เราไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวภาคบ่ายมาเจอกับครูบุ้งอีกนะคะ ช่วงเช้านี้บ๊ายบายค่ะ